สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆเครื่องยนต์ 2,000 มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction คันนี้ขับ 4 นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 7,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีทีวีด้านบนด้วยนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีที่ลากเรือด้วยนะคะ สภาพสวยค่ะ มี rack หลังคาด้านบนด้วย ติดฟิล์มพร้อมค่ะ รถสวยงามน่าใช้ค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมมาก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ผ่อน 7,000 เท่านั้นค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ